ก็แนะนำมองไปที่ iPhone 13 แล้วก็ตัด iPhone 14 ทิ้งครับ เพราะว่าชิปเซ็ตเนี่ยเป็นตัวเดียวกันก็คือชิป A15 Bionic สวัสดีครับทุกคนพบกับ idea2morrow Official นะครับ ต้นปี 2024 แบบนี้นะครับ บางคนนะครับอยากหา iPhone สักรุ่นที่ราคาไม่สูงมากนะครับ วันนี้มาแนะนำ iPhone 13 กันนะครับ บางคนอาจจะยังชั่งใจอยู่นะครับว่า iPhone 13 รุ่นนี้นะครับสำหรับปีนี้จะยังไหวอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับชิป A15 Bionic เดี๋ยววันนี้เรามาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็วิเคราะห์เจาะลึกกันนะครับ รวมถึงสเปคต่างๆด้วยนะครับ iPhone รุ่นนี้นะครับมีมาทั้งหมด 5 สี สีแดง สีขาว สีดำ สีฟ้า สีชมพูนะครับ ไฮไลท์สีเด่นน่าจะเป็นสีชมพูนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นสีใหม่นะครับ แล้วก็สีเขียวเนี่ยมีการเปิดตัวในปี 2022 นะครับ เป็นสีไฮไลท์นะครับ ที่เราจะหยิบยกมาคุยกันอย่างแรกนั่นคือเรื่องของราคานั่นเองนะครับ ราคาของ iPhone 14 ใกล้เคียงกับ iPhone 13 ครับ โดยที่ราคาของ iPhone 14 เนี่ยราคา 27,500 บาท แล้วก็ iPhone 13 เนี่ยราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 23,900 บาทนะครับ จะเห็นว่าถ้าหากว่าเราซื้อราคาเครื่องเปล่าสามารถซื้อราคานี้ได้เลยนะครับ โดยทั้ง 2 ตัวนะครับ ก็ราคาต่างกันนะครับ ประมาณ 3,000 บาทนะครับ และอีกที่หนึ่งนะครับจาก Lazada นะครับ โดยที่ราคาด้านซ้ายเนี่ยจาก Apple Flagship ครับ ราคาจะถูกกว่า Official ของ Uficon นั่นเองนะครับ ของ Uficon จะราคาแพงกว่า ทีนี้เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องต่อไปเรื่องสเปคกันบ้างนะครับ iPhone รุ่นนี้ให้แรมมาถึง6 จิกนะครับ แล้วก็ตัว Storage ความจุเริ่มต้นเนี่ย 128 จิก และความจุสูงสุดนะครับอยู่ที่ 512 จิกะไบต์หน้าจอ 6.1 นิ้วนะครับ แบตเตอรี่ให้มา 3,095 แอมป์น้อยไปนิดนะครับ เปิดตัวครั้งแรกวันที่ 15 กันยาปี 2021 นะครับ ความจุ 128 เนี่ย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 29,900 บาทนะครับ แล้วก็ iPhone รุ่นนี้นะครับ ตัว notch หรือว่าติ่งเนี่ย มันจะแคบลง ซึ่ง iPhone 12 นะครับ notch เนี่ย มันจะใหญ่กว่านะครับ และ iPhone รุ่นนี้นะครับ รองรับโหมด Cinematic ด้วยนะครับ นั่นก็คือโหมดการถ่ายภาพยนตร์นะครับ ด้วย iPhone ของเราสามารถที่จะเอาไปทำหนังสั้นนะครับ เหมือนใน Keynote นะครับที่ Apple ได้ present กันนะครับ โดยที่กล้องหลังนะครับให้ความละเอียดมาเท่ากันเลย ทั้งเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ Ultra Wide 12 ล้านพิกเซลทั้ง 2 เลนส์นะครับ แล้วก็เลนส์หน้านะครับ กล้องหน้านะครับ ให้มาที่ 12 ล้านเหมือนกันนะครับ ก็คือ 12 ล้าน 12 ล้าน 12 ล้านทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ แล้วก็ iPhone 14 กับ iPhone 13 อย่างที่บอกไปต้นคลิปแล้วนะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับใช้ชิป A15 Bionic เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าจะตัดสินใจซื้อเนี่ย iPhone 13 ดูจะเป็นตัวเลือกที่คุ้มกว่านะครับสำหรับสีของ iPhone 13 กับ iPhone 14 นะครับ ก็ต่างกันเล็กน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนนั่นเองนะครับ แล้วก็วัสดุนะครับเป็นบอดี้อลูมิเนียม iPhone รุ่นนี้นะครับรับสัญญาณดาวเทียมถึง 3 ดวงนะครับไม่ว่าจะเป็นกอนัสของรัสเซียกาลิเลโอของทางยุโรปนะครับ แล้วก็ QZSS นะครับเป็นดาวเทียมของญี่ปุ่น และยังมีเทคโนโลยีนะครับที่ระบุตำแหน่งในอาคารของ iBeacon นั่นเองนะครับหัวชาร์จเป็นแบบ PD Quick Charge นะครับ 25 วัตต์ รองรับสัญญาณ 5G Wi-Fi 2.4 แล้วก็ Wi-Fi 5 ก็ใช้ได้เหมือนกัน รุ่นนี้ใช้ eSIM นะครับ บวกกับ SIM Nano นะครับ ใช้ชิป A15 Bionic นะครับ พอร์ตยังเป็น Lightning นะครับ iPhone รุ่นนี้เปิดตัวมาพร้อมกับ iOS 15 นะฮะ แล้วก็สีใหม่ตอนนั้นนะครับ ชื่อสี Starlight นะครับ หลังจากที่ทราบราคาไปแล้ว สเปคไปแล้วนะครับ รวมถึงการดูรูปร่างหน้าตาของ iPhone 13 กันไปบ้างแล้วนะครับ เราจะพูดถึงคนกลุ่มแรกกันดีกว่านะครับสำหรับคนที่กำลังหา iPhone รุ่นใหม่อยู่นะครับ ไปเปรียบเทียบกับ iPhone 14 iPhone 15 นะครับ ซึ่งรุ่นที่เหนือกว่าตอนนี้ก็จะมีอยู่แค่ 2 รุ่นก็คือ iPhone 14 แล้วก็ iPhone 15 นะครับ ส่วน iPhone รุ่นเดิมอย่าง iPhone 11 แล้วก็ iPhone 12 เนี่ยไม่แนะนำแล้ว เพราะว่า iPhone 11 เนี่ยใช้ได้แค่สัญญาณ 4G ส่วน iPhone 12 เนี่ยเก็บแบตไม่ดีนะครับ อันนี้คือยิ่งไม่แนะนำเลยนะครับ ก็แนะนำมองไปที่ iPhone 13 แล้วก็ตัด iPhone 14 ทิ้งครับ เพราะว่าชิปเซ็ตเนี่ยเป็นตัวเดียวกันก็คือชิป A15 Bionic และถึงแม้ว่า Core System นะครับของ iPhone 14 จะดีกว่าก็ยังไม่แนะนำนะครับด้วยราคาแล้วก็สเปคก็พอๆกันนะครับสำหรับการใช้งานจริงอาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ ส่วน iPhone 15 เนี่ยราคาสูงเกินไปนะตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่อยากให้มองไปถึง iPhone 15 สำหรับคนที่มีงบประมาณจำกัดนั่นเอง ส่วนกลุ่มที่ 2 ที่เราจะคุยกันนะครับนั่นคือกลุ่มคนที่ถือ iPhone 13 อยู่แล้วนะครับคำถามคือจะเปลี่ยนเป็น iPhone 14 ดีไหม iPhone 15 ดีไหมนะครับ เพราะว่าต้องมองไปข้างหน้าอย่างเดียว ซึ่งตอบได้เลยว่า iPhone 14 ไม่ควรเปลี่ยนครับ และสำหรับคนที่งบถึงอยากได้ iPhone 15 นะครับ ก็สามารถซื้อมาใช้ได้นั่นแหละครับ แต่อยากจะเตือนกันไว้สักนิดนึงว่าตัวชิปเนี่ยนะครับจะสูงกว่ากันแค่รุ่นเดียวนั่นก็คือได้ชิป A16 Bionic นะครับสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ จากประสบการณ์การใช้งานจริงนะครับ เรื่องของโซเชียลมีเดียเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ถ้าหากว่าใครเอาไปเล่นเกมนะครับ ก็เกมระดับกลางเนี่ยก็ยังพอรับไหวนะฮะสำหรับคนที่ถือ iPhone 13 อยู่นะครับ ก็แนะนำให้ถือต่อไปจะดีกว่านะครับ แล้วก็รอดู iPhone 16 ดีกว่านะครับ ส่วนคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อ iPhone 13 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าในปีนี้มากๆเลยนะครับ ใครมีคำถามอะไรหรือว่าใช้แล้วเป็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก่อนจบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับผมด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ